ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับเขาถามว่าข้อใดต่างจากพวกเนาะน้องจะเห็นว่าข้อนี้มันตรงกับข้อสอบเก่าๆเลยก็ตอบเป็นข้อที่สองเนาะก็คือไม้บรรทัดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีหน้าปัดและเข็มแต่ตัวอื่นเนี่ยมันมีหน้าปัดกับเข็มหมดเลยเนาะ ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับเขาถามว่าจงหาว่าประเทศใดมีประชากรมากที่สุดโอเคก็มีผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็กเนาะถ้าเรามาดูนะครับเราก็เอามานับดูแล้วกันโอเคนี่คือเรื่องของการอ่านกราฟเนาะอันนี้เป็นสามสิบ ยี่สิบ สิบใช่ไหมโอเคแล้วอีกตัวหนึ่งก็สี่สิบห้า สามสิบ ยี่สิบใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็เป็นห้าสิบใช่ไหมครับโอเคห้าสิบแล้วก็สี่สิบห้าเนาะประมาณนั้นแล้วก็อันนี้ก็คือสามสิบและนี่ก็สามสิบห้า ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบห้าแล้วก็สามสิบห้าอันนี้น่าจะเป็นห้าสิบห้าแล้วก็สามสิบเนาะแสดงว่าถ้าเรารวมกันนะครับอันนี้เรามารวมรวมกันเนาะได้เป็นหกสิบ ได้เป็นเก้าสิบห้าได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เป็นแปดสิบแล้วก็ได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแสดงว่าข้อนี้ครับตอบได้เลยก็อะไรเอ่ยก็อังกฤษนั่นเองเนาะแค่นั้นเลยจบ ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าแต่ละประเทศมีจำนวนเด็กชายเท่ากับเด็กหญิงเสมอจงหาว่าร้อยละของเพศชายในประเทศอังกฤษคิดเป็นกี่เท่าของร้อยละของเพศชายในประเทศบราซิลเนาะโอเคอันดับแรกเลยก็คือของอังกฤษนะครับน้องจะเห็นว่าผู้ชายมีทั้งหมดห้าสิบคน แต่ว่าเด็กเนี่ยมีจำนวนผู้ชายกับผู้หญิงเท่าๆกันใช่ไหมก็แสดงว่าครึ่งหนึ่งก็คือสิบห้าแสดงถ้าเรารวมนะครับมันก็จะได้เป็นอ่าพี่เขียนก่อนเนาะอังกฤษ โอเคกับบราซิลแล้วกัน โอเคตัวของอังกฤษเนี่ยครับก็เป็นหกสิบห้าในเท่าไหร่ครับในหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนเนาะ คูณด้วยหนึ่งร้อยประมาณนี้ก็จะได้ออกมาเป็นจึ๊บๆ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ทีเนี้ยของบราซิลบ้างบราซิลเนี่ยน้องจะเห็นว่ามีสามสิบกับอ่านี้ครึ่งหนึ่งก็คือห้าก็แสดงว่าสามสิบห้าเนาะสามสิบห้าในหกสิบนะโอเคคูณด้วยหนึ่งร้อยแสดงว่าตรงนี้นะครับโอเคถ้าเราคิดออกมาเนี่ยมันก็จะประมาณเท่าไหร่อ่ะอันนี้มันมันคูณกันแล้วได้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนสามสิบประเออส่วนสามประมาณนั้นอืม โอเคทีเนี้ยครับพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็มาหารกันเนาะก็ห้าสิบสองหารด้วยหนึ่งเจ็ดห้าหารสามน้องก็จะได้ออกมาว่าอันนี้ก็มาคูณข้างบนเลยเนาะมันก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งห้าหกจุด เออหนึ่งห้าหกส่วนด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณนั้นก็จะได้เป็น อันนี้ประมาณศูนย์จุดกว่าๆใช่ไหมน่าเกือบเกือบหนึ่งอ่ะแสดงว่าตรงนี้ครับเราต้องคิดเลขละเอียดนิดนึงเพราะว่าข้อช้อยเนี่ยอืมเลขมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเนาะดังนั้นนะครับตรงนี้ถ้าเราคำนวณออกมามันจะได้เป็น ศูนย์จุด แปดเก้า เท่านั่นเองแสดงว่าคำตอบที่ได้นะครับควรที่จะเป็นข้อที่สามนั่นเองเนาะจบ ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับเขาบอกว่าจงหาว่าประเทศใดมีสัดส่วนของผู้ชายมากที่สุดโอเคถ้าเรามาดูเนาะเราก็เขียนสัดส่วนมาเลยละกันอันดับแรกเลยเนี่ยก็เราจะเห็นว่าอันนี้ก็จะได้เป็นสามสิบส่วนหกสิบไหมโอเคแล้วนี่ก็สี่สิบห้าในเก้าสิบห้าอันนี้ก็จะเป็นห้าสิบในหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนาะแล้วก็สามสิบห้าในแปดสิบแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือส สามสิบห้า ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ น้องจะเห็นว่าถ้าเราดูเนี่ยเออเราไม่จำเป็นต้องคิดเลขเนาะ เพราะถ้าเราดูเนี่ยครับนี่มันคือครึ่งหนึ่งหกสิบ เออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอดี และตรงเนี้ยน้องจะเห็นว่านี่ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำถูกไหม ถ้าไม่ถึงครึ่งเนี่ยครับแสดงว่าโอเคไอตัวเนี้ยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มากสุดแหละ แสดงว่าเราก็ตอบเป็นบราซิลนั่นเองเนาะ จบแค่นี้เลย ข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับเขาบอกว่าร้อยละของผู้หญิงในประเทศโปรตุเกสคิดเป็นกี่เท่าของร้อยละของผู้ชายในประเทศอาร์เจนตินา โอเค อันดับแรกเลยครับก็คือโปรตุเกสเนาะ โปรตุเกส โอเค แล้วก็อาร์เจนตินา พี่เขียนว่า R อย่างเดียวก็พอละ โอเค ตัวของผู้หญิงเนาะ อันนี้ผู้หญิงเขียนกำกับไว้แป๊บเดียวลืม โอเค ผู้หญิงในโปรตุเกสนะครับ น้องจะเห็นว่ามันก็คือ สามสิบไหม สามสิบ ใน เก้าสิบห้า เนาะ คูณด้วย หนึ่งร้อย โอเค อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้จริงๆไม่ต้องคูณเหรอได้ถ้าเกิดเราจะคิดเลขแบบไวๆ โอเค อันนี้ก็ตั้งไว้ก่อน ทีนี้ครับ ไอตัวของผู้ชายในอาร์เจนตินาเนาะ ก็เป็น สามสิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อย เนาะ โอเค ประมาณนั้น แสดงว่าเราก็เอามาแบบ อืม หารกันเนาะ มันก็ได้สัดส่วนออกมา ซึ่งตรงนี้ครับคือ สามสิบ คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย เก้าสิบห้า แล้วก็หารใหญ่ๆด้วย สามสิบห้า คูณ หนึ่งร้อย ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ ซึ่งตรงนี้ครับมันก็คือ สามสิบ คูณ หนึ่งร้อย หาร เก้าสิบห้า แล้วก็คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนด้วย สามสิบห้า คูณ หนึ่งร้อย โอเค น้องจะเห็นว่าการที่เราติดไว้นะครับ มันจะทำให้เราตัดเลขได้ง่ายกว่าเนาะ ประมาณนั้นนั่นเอง ทีเนี้ยโอเค ถึงแม้ว่าจะตัดเลขได้ง่ายกว่าขนาดไหนก็ต้องคิดเลขอยู่ดีถูกไหมครับ โอเค ถ้าเรามาดูเนาะ เราจะเห็นว่า โอเค เราก็ทำเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเราคำนวณค่าออกมานะ มันจะได้ออกมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์แปด เท่าประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยครับ ข้อนี้ก็จะตอบเป็นข้อที่ สาม นั่นเองเนาะ ประมาณนี้เลย ข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ เขาบอกว่าจากการสอบถามจังหวัดที่นักศึกษาไปฝึกงาน ซึ่งมี สาม จังหวัดได้แก่ระยอง ชลบุรี แล้วก็สุรินทร์เนาะ พบว่าคนที่เลือกไปชลบุรีไม่มีใครได้ไปสุรินทร์ ข้อใดถูกต้อง อันนี้ครับ คอนเซปต์สำคัญนะ อยู่ที่ตรงนี้แหละ อยู่ที่ว่าเรามองออกหรือเปล่า ถ้าเรามาดูนะครับ ถ้าเราเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์เนาะ จื๊บ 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 สามส่วนด้วยกัน ซึ่งมันมี เอ่อ พี่ก็แบ่งเป็นชนเนาะ ชน แล้วก็สุรินทร์ แล้วก็ระยองเนาะ แค่นี้พอ ทีนี้เขาเขาบอกว่าถ้าคนที่เลือกไปชลบุรี ก็คือถ้าเลือกไปชนเนี่ย จะไม่ได้ไปสุรินทร์ หมายความว่ายังไงครับ เลือกไปชลบุรีไม่ได้ไปสุรินทร์ ก็หมายความว่าถ้าเลือกไปชลปุ๊บ สุรินทร์ตัดออกทันที ถูกไหม แสดงว่าตรงนี้ครับ ถ้าเรามาดู อ่ะ คนที่เลือกไประยอง อ่ะ แล้วไปชลด้วย โอเค สมมติว่าเขาไปชลเนาะ คนที่เลือกไประยอง แล้วเขาไปชลด้วย น้องจะเห็นว่าถ้าไปชลก็ไม่มีทางที่จะได้ไปสุรินทร์ ถูกไหมครับ นั่นแหละ แล้วก็ไอตัวของสุรินทร์ แล้วเลือกไประยองด้วย แสดงว่าก็ไม่มีทางที่จะได้ไปชลบุรีเหมือนกัน ถ้าน้องสังเกตนะครับ น้องจะเห็นว่าชัดเลย มันไม่มีทางที่จะ ไปครบทั้งสามจังหวัดแน่ๆเพราะถ้าเอาไปสองจังหวัดเนี่ยมันก็ต้องโดนบังคับให้ไม่ไปอีกจังหวัดหนึ่งถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยข้อนี้เราจะตอบเป็นข้อที่สามนั่นเองเนาะประมาณนี้ ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับเขาบอกว่านายเขียวกับนางแดงมีลูกก็คือนายดำเนาะโอเคทีนี้เขาบอกว่านายชมพูกับนางฟ้ามีลูกเป็นนายเขียว โอเค แล้วเขาบอกว่านายน้ำเงินมีอายุมากกว่านายเขียวสามปีมีหลานสามคนและเป็นลูกของนางฟ้า นางส้มอายุน้อยกว่านางแดงสองปีเป็นลูกของนายเหลือง นายเหลืองกับนางม่วงมีลูกเป็นนางแดงนางส้มกับนายเทามีลูกสองคนคือนายคลามกับนายแสดข้อใดผิดโอ้โหโหโหถ้าเรามาดูนะครับโอเคอันนี้เราก็ต้องแบบต้องแบบเออมานั่งเขียนแผนผังกันนะเนาะ เรามาดูแต่ละบรรทัดกันเนาะโอเคอันดับแรกคือเขาบอกว่านายเขียวกับนางแดงมีลูกเป็นนายดำ เขียว กับแดง มีลูกก็คือดำเนาะ แล้วทีนี้เขาบอกว่าชมพูกับฟ้าชมพูกับฟ้าเนาะ โอเคมีลูกเป็นเขียวใช่ไหมครับเขาบอกว่านายน้ำเงินมีอายุมากกว่านายเขียวสามปีมีหลานสามคนและเป็นลูกของนางฟ้าแสดงว่าก็คือลูกของฟ้าเนาะโอเคแสดงว่าน้ำเงินอยู่ตรงนี้ชัวร์ป้าบน้ำเงิน โอเคทีนี้เขาบอกว่านางส้มโอเค อายุน้อยกว่านางแดงโอเคนางส้มอายุน้อยกว่านางแดง สองปี เป็นลูกของนายเหลืองนายเหลืองกับนางม่วงมีลูกเป็นนางแดงโอเคเหลืองกับม่วงเขียนแป๊บเหลืองกับม่วง มีลูกเป็นแดงกับส้มแน่ๆ โอเคเพราะจากที่เราอ่านมาเนาะทีนี้นะครับโอเคเขาบอกว่าส้มกับเทามีลูกสองคนโอเคส้มกับเทามีลูกสองคนจึ๊บจึ๊บโอเคมีลูกสองคนนะทีนี้เขาบอกว่าคือครามกับแสด ครามกับแสดเนาะ โอเคประมาณนี้แสดงว่าอันนี้ก็น่าจะได้แผนผังประมาณนี้แหละอืมทีนี้ครับถ้าเรามาดูเนาะโอเคเขาถามว่าข้อใดผิดเนาะซึ่งตรงนี้ครับถ้าเรามาดูนะไอตัวของตัวที่หนึ่งอะเขาบอกว่าแดงเป็นป้าของครามถูกไหมแดงเป็นป้าของครามก็ถูกนะอืม แล้วทีนี้อันที่สองแสดคือหลานของแดง แสดอยู่ไหนแสดอยู่นี่คือหลานของแดงก็ถูกถูกไหมครับทีนี้คำมี เอาคำอะไรนี่ต้องเขียนว่าดำเนาะโอเคดำมีชมพูเป็นปู่โอเคดำมีชมพูเป็นปู่จริงหรือเปล่าดำอยู่นี่อยู่นี่โอเคชมพูก็คือเป็นปู่ถูกต้องถูกไหมครับเพราะนี่คือพ่อเนาะทางฝ่ายพ่อทีนี้เนี่ยต่อมาอันที่สี่น้ำเงินเป็น อา ของดำน้ำเงิน เป็น อา ของดำจริงหรือเปล่าอ่าถ้าเรามาดูนะครับโอเคเราต้องเรียกว่าอะไรอะน้ำเงินเขาเป็นพี่ของเขียวเนาะอันนี้เขาเรียกว่าลุงไม่ใช่ อา ถูกไหมเพราะว่าถ้า อา คือต้องเป็นน้องเนาะแสดงว่าตรงนี้นะครับตอบข้อสี่ชัวร์ปาบ โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วข้อที่ห้าเนี่ยเขาบอกครามมีม่วงเป็นยาย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถูกถูกไหมครามมีม่วงเป็นยาย นั่นแหละครับ ก็เรียบร้อยละ ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับเขามีข้อมูลมาให้สองข้อมูลเนาะ แล้วเขาถามว่าจงหาว่าผลรวมของ x y z คือเท่าไหร่ ทีเนี้ยเขาก็มีข้อที่หนึ่ง choice มาให้ว่าเออข้อมูลเพียงพอหรือเปล่าเนาะ ถ้างั้นเนี่ยครับเรามาดูกันเลยละกัน ข้อที่หนึ่งเนี่ยไอตัวนี้ ไอตัวของข้อมูลชุดที่หนึ่งเนี่ยน้องจะเห็นว่ามันมีแค่นี้มันถามหาผลรวมได้ไหมน่าจะไม่ได้แหละ อันที่สองก็เหมือนกันก็หาผลรวมไม่ได้เนาะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยครับถ้าเรามาดูดีๆ มันมีสมการที่หนึ่งอยู่แล้วถูกไหมแล้วมีสมการที่สอง ถ้าเกิดว่าพี่เอามาทำอะไรบางอย่างกัน เช่นเอาสองลบหนึ่งถ้าน้องดูนะครับ น้องจะเห็นว่าตรงนี้มันจะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกด้วย สอง วาย แล้วก็บวกด้วย สอง แซด อันนี้คือการแก้สมการเนาะ จะเท่ากับ เจ็ดสิบ ซึ่งถ้าน้องดูดีๆ เอาสองมาหารมันจะได้ สามสิบห้า น้องจะได้ออกมาเป็น x บวก y บวก z แสดงว่าเฮ้ยได้คำตอบมาเนาะ แสดงว่าตรงนี้หาได้ ถ้าใช้ข้อมูลสองชุด ดังนั้นเนี่ยครับ เราก็หาช้อยที่บอกว่าใช้ข้อมูลทั้งสองชุดเนาะ ซึ่งตรงนี้มันก็คือข้อที่สามนั่นเอง ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ เขาบอกว่าชายคนหนึ่งซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ทั้งหมดสี่ฉบับ ที่มีเลขท้ายสามตัวต่างกันเนาะ ชายคนนี้จะมีโอกาสที่จะถูกเลขท้ายสามตัวคิดเป็นเท่าไหร่ กำหนดให้สลากกินแบ่งรัฐบาลถูกเลขท้ายสามตัวได้เพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้น โอเค ซึ่งเลขท้ายสามตัวเนี่ยครับก็ ถ้าเรามาดูเนาะ มันก็ เอ็น อี ใช่ไหม เดี๋ยวเขียนก่อน เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเรามาดูเนาะ เราจะเห็นว่าสี่ฉบับต่างกันเนี่ย มันก็มีความแตกต่างกันทั้งสี่ตัวนั่นแหละ ทีนี้หารด้วยอะไรครับ หารด้วย เอ็น เอส ก็คือ sample space ทั้งหมดที่เป็นไปได้เนาะ ทีเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยครับ มันก็มีเลขโดดทั้งหมดสามหลักใช่ไหม เออ มันก็สามตัว แสดงว่ามันก็หลักละสิบ แสดงมันก็คือสิบคูณสิบคูณสิบ น้องก็จะได้ออกมาว่านี่ก็คือสี่ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะครับ แสดงว่ามันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นั่นเอง ข้อนี้ก็ไม่ถึงกับยากมากเนาะ คำตอบคือข้อที่ห้านั่นเอง ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ เขาบอกว่าเซตข้อมูลคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องหนึ่งเป็นดังนี้ โอเค เขาก็มีข้อมูลมาให้ เขาบอกว่าให้ A แทนค่ามัธยฐาน B แทนค่าฐานนิยม C แทนค่าเฉลี่ย ถามว่าเรียงค่าจากมากไปน้อยเนี่ยจะตรงกับอะไรเนาะ แสดงว่าเราต้องมาหาแต่ละตัวเนาะว่ามีค่าเท่าไหร่ อันดับแรกครับ ก็คือว่าเวลาที่เราจะหาเราต้องเรียงตัวเลขใหม่นิดนึง อันนี้คือเรื่องของวิชาสถิติเนาะ ก็ห้า เจ็ด เจ็ด อ่า เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง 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 แล้วก็สิบสาม สิบห้า แล้วก็สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบ อันนี้คือค่าใหม่ที่เราจะเรียงได้เนาะ ต้องเรียงจากน้อยไปมากถูกไหมทีนี้ครับ โอเค ถ้าเราจะมาหา A ก็คือมัธยฐาน มัธยฐานตำแหน่งก็คือ n บวกหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมครับ อันนี้น้องจะเห็นว่าถ้านับแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบสี่ตัว ก็เอา สิบสี่บวกหนึ่งหารสอง ก็จะได้เป็น เจ็ดจุดห้า ซึ่ง เจ็ดจุดห้า อยู่ตรงไหนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดจุดห้า อยู่ระหว่างกลางตรงนี้ก็คือระหว่าง สิบเอ็ด กับ สิบสอง แสดงว่าเราต้องเอา อันนี้ได้ตำแหน่งเนาะคือ เจ็ดจุดห้า แสดงว่าค่าที่ได้นะครับก็คือเอา สิบเอ็ด บวก สิบสอง หารสอง ก็คือกึ่งกลางระหว่างสองตัวเลขนี้ก็จะได้เป็น สิบเอ็ดจุดห้า นั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้แล้วต่อมาครับก็คือ B ตัว B เนี่ยคือฐานนิยม ฐานนิยมก็คือตัวที่มากที่สุดเนาะ ที่ซ้ำมากที่สุดอ่ะ อืม มันก็คือ สิบสอง เพราะซ้ำตั้ง สาม ตัว ตัวอื่นไม่ได้ซ้ำสามตัวเลย แสดงว่า B ก็คือ สิบสอง ทีนี้ครับ C C ต่อมาเนี่ยก็คือเขาบอกว่าค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยก็คือเอาทั้งหมดเนาะมารวมกันครับ อ่ะ อันนี้ก็คือบวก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 กันให้หมด มันจะได้เป็น เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ หารด้วยเท่าไหร่ หารด้วยจำนวนที่มีเนาะก็คือ สิบสี่ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ก็ สิบเอ็ด แล้วก็เศษสี่ส่วนเจ็ด ประมาณนั้นเนาะ แสดงว่า สิบเอ็ด กว่าๆ นั่นแหละ แสดงว่าถ้าเกิดเราเรียงลำดับกันเนี่ยครับ น้องก็จะได้ว่ามันก็คือ B มากสุด อ่า ถูกไหม B มากสุด แล้วก็ C รองลงมา แล้วก็ A ก็คือน้อยสุด แสดงว่าต้องเป็น B C A เนาะ B C A อยู่ตรงไหนบ้าง ถ้าน้องดูก็จะเป็นข้อที่สี่นั่นเอง โอเค ข้อนี้ก็ตอบได้เลยเป็นข้อที่สี่เนาะ ประมาณนี้